สวัสดีครับกราบสวัสดีทุกๆท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาด้วยศาสตร์ไพ่พรหมญาณโดยกับผมหมอเก่งพรหมญาณ เก้าสิบเอ็ด ครับผม สำหรับวันนี้ผมจะมาเปิดดวงชะตาให้กับคนทั้งเจ็ดวันนะครับ ในเรื่องการงาน การเงินและความรักนะครับ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนี้นะครับ มาดูกันว่า ไพ่พรหมญาณอยากจะบอกอะไรกับทุกๆท่าน ขอทุกท่านได้โปรดติดตามรับชมรับฟังกันได้ณบัดนี้ สำหรับการงานของท่านที่เกิดในวันอังคาร ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนี้นะครับ ในช่วงนี้นะครับ ก็ขอให้ท่านนะครับ มีความอดทนอดกลั้นให้มากๆหน่อยนะครับ หากคุณมีความดื้อรั้นมากเกินไป วู่วาม บูมบาม หรือเชื่อมั่นในตนเองมากเกินไปนะครับ ก็จะส่งผลเสียต่องานที่ท่านรับผิดชอบได้นะครับ เพราะฉะนั้นขอให้รับฟังคนรอบข้างนะครับ อดทนสักนิดนึงนะครับ เพื่อให้งานนั้นสำเร็จได้อย่างราบรื่นนะครับ รวมถึงคุณจำเป็นจะต้องใช้ทักษะความรู้ความสามารถนะครับ และกลยุทธ์วิธี ในการพลิกแพลงต่างๆ เพื่อให้งานนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับผม และในช่วงนี้นะครับ คุณจะต้องใช้ความกล้า กล้าได้กล้าเสีย กล้าเสี่ยง พร้อมที่จะลุย พร้อมที่จะบุกเบิกนะครับ เพื่อที่จะก้าวต่อไปข้างหน้า แต่ความกล้านั้นนะครับ จะต้องใช้สติและปัญญาพิจารณาด้วยความสุขุมรอบคอบนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจลงมือทำการใดๆนะครับผม ในช่วงนี้คุณอาจจะมีความกังวล ความเครียดอยู่บ้าง แต่คุณก็จะสามารถผ่านมันไปได้นะครับ หากคุณตัดความเครียดความกังวล แล้วใช้ทักษะความรู้ความสามารถ รวมถึงกลยุทธ์และวิธีต่างๆนะครับ และใช้ความอดทนอดกลั้น ใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ก็จะทำงานนั้นประสบความสำเร็จและผ่าน ช่วงเวลานี้ไปได้แบบสบายๆง่ายๆครับผม สำหรับทางด้านการเงินของท่านที่เกิดในวันอังคารนะครับ ในช่วงนี้นะครับ การเงินก็จะมีความคล่องตัวหน่อยนะครับ ใช้จ่ายคล่องมือ แต่ก็อย่าชะล่าใจไปนะครับ หากใช้ด้วยความไม่ระมัดระวังนะครับ การเงิน มีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดวิกฤตได้เช่นกันนะครับผม ในช่วงนี้นะครับท่านใดที่มีแผนกำลังจะลงทุน ก็ขอให้ระมัดระวังการลงทุนที่มีความเสี่ยงนะครับ อาจจะทำให้มีปัญหาทางด้านการเงินได้นะครับ หากมีความจำเป็นที่จะต้องลงทุน ก็ขอให้ท่านนะครับหาข้อมูล มาประกอบและพิจารณาให้รอบคอบก่อนตัดสินใจเพื่อป้องกันการลงทุนนั้นผิดพลาดนะครับ แต่ถ้าหากพิจารณาดีแล้ว มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จและเป็นไปในทางที่ดีครับผม ส่วนท่านใดนะครับที่มีปัญหาทางด้านการเงินอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับ ก็ขอให้ไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือนะครับ แต่ก่อนที่จะไปขอความช่วยเหลือนั้น คุณจะต้องพยายาม ทำทุกวิถีทางเพื่อจะหารายได้ให้ได้ก่อนด้วยนะครับ แต่ถ้าหากหาไม่ได้จริงๆ ก็ขอให้ไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ได้เลยนะครับผม สำหรับทางด้านความรักของท่านที่เกิดในวันอังคารในช่วงเวลานี้นะครับ มาเริ่มกันที่คนโสดก่อนนะครับ สำหรับบางท่านนี่ความรักนี่เหมือนกับออกไปรบเลยนะครับเรียกว่าต้องฝ่าฟัน บุกตะลุยกันค่อนข้างหนักเลยนะครับ คุณจะต้องเช้าถึงเย็นถึงเลยนะครับ ถ้าอยากจะชนะคู่แข่ง แล้วพิชิตใจฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ คุณจะต้องขยันหน่อยนะครับ สำหรับท่านที่อยู่ในช่วงของการเริ่มต้นความรัก ความรักกำลังเบ่งบานหอมหวาน ตกหลุมรักหัวปักหัวปั๊มกันเลยทีเดียวนะครับในช่วงนี้กระนุ้งกระนิ้งเรียกได้ว่าชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้กันเลยทีเดียวนะครับ จนทำให้คนอื่นอิจฉาตาร้อนกันเลยทีเดียวถือว่าความรักช่วงนี้เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับผม แต่ขอเตือนให้ระมัดระวังนะครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่อยู่กันโดยที่ผู้ปกครองไม่ได้รับอนุญาตนะครับ ก็อาจจะนำมาซึ่งปัญหาได้นะครับเพราะฉะนั้นควรจะขออนุญาต ผู้ใหญ่ผู้ปกครองของทั้งสองฝ่ายนะครับเพื่อป้องกันการเกิดปัญหาที่จะตามมาได้นะครับผม สิ่งที่จะต้องระมัดระวังอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่อยู่ในช่วงเริ่มต้นนะครับก็ขอให้ระมัดระวังการเข้ามาหลอกให้รัก หรือมาเพื่อหวังผลประโยชน์ต่างๆนะครับ ก็ขอให้ท่านนะครับใช้สติพิจารณาให้รอบคอบนะครับก่อนที่จะตัดสินใจ คบหาดูใจกันนะครับผม สำหรับท่านใดนะครับที่มีปัญหาความรักอยู่ในช่วงนี้นะครับ ไม่สามารถที่จะสานสัมพันธ์ หรือเดินหน้าต่อไปได้นะครับก็ขอให้ยุติความสัมพันธ์นั้นเพื่อที่จะก้าวต่อไปข้างหน้านะครับ หากฉุดหรือดึงรั้งไว้แล้วมีแต่เสียก็ขอให้ปล่อยไปนะครับเพื่อให้ต่างคนต่างไปเริ่มต้นใหม่และพบเจอสิ่งที่ดีกว่านะครับผม ก็ขอให้ท่านที่ประสบปัญหาทางด้านความรักอยู่ในช่วงนี้ ขอให้ท่านผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้นะครับผม สำหรับท่านที่มีคู่แต่งงานนะครับ แต่ยังไม่มีบุตรนะครับ ในช่วงนี้นะครับ เป็นโอกาสดีเลยนะครับ มีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ ยินดีด้วยครับผม ถ้าหากมีเวลานะครับ ลองหาเวลาเปลี่ยนสถานที่ เปลี่ยนบรรยากาศดูนะครับ ก็ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีเลยนะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่มีแผนที่จะไปสวีท หรือไปฮันนีมูน หรือออกไปท่องเที่ยวกับคู่รักนะครับ ช่วงเวลานี้ก็ถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมเช่นกันนะครับผม ในช่วงนี้นะครับ สำหรับท่านใด ที่อยากจะเสริมดวง เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตนเองนะครับ ไม่ว่าจะด้านการงาน การเงิน ความรัก หรือด้านอื่นๆนะครับ ก็ให้ไปขอพรต่อพระแม่อุมานะครับ ท่านท้าวมหาพรหม หรือจะเป็นพญานาคก็ได้นะครับ ส่วนท่านใดที่อยากจะขอพรเกี่ยวกับทางด้านความรักโดยเฉพาะเลยนะครับ ให้ไปขอพรต่อพระตรีมูรตินะครับผม ก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับ ประสบความสำเร็จสมหวังทุกประการนะครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันอังคารนะครับ ในช่วงเวลานี้ ก็ขอให้ท่านนะครับนำคำทำนายไปใช้เป็นแนวทาง หรือไปเฝ้าระวังในเรื่องต่างๆนะครับ ก็ขอให้นำเอาคำทำนายนะครับ ไปพิจารณาและไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ หวังว่าคำทำนายที่กล่าวมาจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับผม คำทำนายที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับ ไม่ได้เจาะจงเป็นของผู้หนึ่งผู้ใดนะครับ เป็นการทำนายแบบภาพรวม หากคำทำนายที่กล่าวมาทั้งหมด เกิดความผิดพลาดประการใด กับผมหมอเก่ง กราบขอขมาขออภัยทุกๆท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านใดนะครับ ที่ต้องการตรวจดวงชะตาเป็นการส่วนตัวนะครับ ติดต่อพ่อหมอได้ทุกช่องทางที่ระบุไว้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับผม ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับ ทักทายพูดคุยกับพ่อหมอได้นะครับ เดี๋ยวพ่อหมอจะเหงานะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับพ่อหมอด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมรับฟังกับการทำนายดวงชะตาของกับผมหมอเก่งพรหมญาณ เก้าหนึ่ง ครับผม